เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นใส่ผักโขมมา แล้วก็เห็ด นี่ทุกคน น่ากินมาก อันนี้เต้าหู้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นใส่ผักโขมค่ะ นี่ อันนี้เต้าหู้ค่ะ อันนี้เห็ด สวัสดีค่ะทุกคน มาทำแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นใส่ผักโขมค่ะ นี่ อันนี้เต้าหู้ อันนี้เห็ดค่ะ รสดี รากผักชี ต้นหอม อันนี้รากผักชีค่ะทุกคน ซอสปรุงรส ใส่เห็ดลงไปก่อนค่ะ เดือดแล้ว ใส่หมูสับวุ้นเส้นลงไป ปรุงรสไว้แล้วนะทุกคน ใส่ผักโขมลงไป ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ